สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำทำแค่ สาม อย่างนี้ก่อนนอนอายุจะยืนยาวนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับหลายคนนะครับก็พิมพ์เข้ามาถามหมอหมีครับว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพไม่ดีครับทำอะไรก็เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียไปหมดเลยนะครับต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเกิดจากการที่เรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับบางคนเนี่ยอาจจะตื่นกลางดึกหรือว่าบางคนเนี่ยกว่าจะนอนหลับใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยนอนผิดท่าทำให้มีตื่นเช้าขึ้นมาไม่สดใสแล้วก็มีอาการปวดที่คอบ่าไหล่นะครับซึ่งนะครับในคลิปนี้หมอหมีก็เลยจะมาแนะนำนะครับเทคนิคง่ายๆเคล็ดลับง่ายๆครับให้ลองนำไปทำก่อนนอนกันดูนะครับจะช่วยให้ร่างกายของเราในแข็งแรงมากขึ้นสุขภาพดีขึ้นแล้วก็มีอายุที่ยืนยาวนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งรับประทานอาหารมื้อเย็นให้เร็วขึ้นนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับหลายคนเนี่ยชอบรับประทานอาหารมื้อเย็นแบบโอ้โหดึกมากๆบางทีสองทุ่มสามทุ่มนะครับบางทีกินเสร็จแล้วง่วงเลยลงไปนอนเลยแบบนี้อันนี้จะทำให้ไม่ดีต่อสุขภาพครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับอาหารที่เรารับประทานเข้าไปกว่าที่มันจะส่งต่อนะครับไปยังลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นะครับใช้เวลาเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงขึ้นไปนะครับดังนั้นถ้าเรารับประทานแล้วลงไปนอนเลยแบบนี้นะครับพวกอาหารน้ำย่อยอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไหลย้อนขึ้นมาบริเวณหลอดอาหารของเราได้ทำให้เกิดกรดไหลย้อนขึ้นมาได้นะครับก็จะไม่ดีต่อร่างกายของเราครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่ามื้อเย็นเนี่ยควรรับประทานให้เร็วมากขึ้นครับช่วงหกโมงเย็นหรือทุ่มหนึ่งเนี่ยอันนี้ต้องรับประทานแล้วนะครับก็จะทำให้เวลาตอนที่เรานอนเนี่ยนะครับไม่อึดอัดท้องนะครับนอนได้สบายมากขึ้นครับข้อที่สองจัดสิ่งแวดล้อมในห้องนอนให้เหมาะแก่การนอนนะครับอันดับแรกเลยครับให้ดูอุณหภูมิห้องนะครับควรปรับเครื่องปรับอากาศให้อุณหภูมิเนี่ยมันไม่ร้อนเกินไปหรือว่าเย็นจนเกินไปเพราะว่าอาจจะทำให้เรานอนไม่หลับได้นะครับแล้วก็พวกที่นอนเนี่ยนะครับควรแข็งพอดีพอดีไม่นุ่มเกินไปเพราะว่าถ้านุ่มเกินไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะทำให้หลังของเราห่อได้พอหลังของเราห่อเนี่ยตอนนอนเราจะไม่รู้ตัวนะครับตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกโอ้โหทำไมมันปวดหลังเหลือเกินแบบนี้นะครับอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งเลยที่ทำให้ปวดหลังได้แล้วก็หมอนก็เช่นกันครับไม่สูงหรือว่าต่ำจนเกินไปหาหมอนที่พอดีกับตัวเรานะครับแล้วก็ในห้องนอนเนี่ยนะครับควรปิดไฟให้มืดๆนะครับอาจจะมีแสงเล็กน้อยนะครับแล้วก็พวกเสียงต่างๆพวกเสียงดังๆแบบนี้นะครับก็พยายามปิดนะครับไม่ให้เกิดเสียงดังนะครับก็จะช่วยให้เราเนี่ยนอนหลับได้ดีมากขึ้นครับก็จะส่งผลทำให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีอายุยืนยาวครับข้อที่สามทำสมาธิก่อนนอนนะครับข้อนี้ก็สำคัญนะครับแต่เราไม่ต้องถึงกับต้องไปนั่งสมาธินะครับคำว่าทำสมาธิก่อนนอนของหมอก็คือเราให้หยุดกิจกรรมต่างๆนะครับที่เรากำลังทำอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเรายังทำกิจกรรมต่างๆอยู่แล้วเราลงไปนอนเลยแบบนี้นะครับอันนี้มันจะทำให้ สมองของเราเนี่ยยังรู้สึกว่าจะต้องทำงานต่อยังตื่นตัวนะครับดังนั้นลงไปนอนเนี่ยนอนไม่หลับแน่นอนนะครับดังนั้นแนะนำว่าก่อนสักครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะครับให้หยุดกิจกรรมเครียดๆต่างๆโดยเฉพาะคนที่กำลังทำงานอยู่แบบนี้นะครับถ้ามีปัญหาอะไรที่เราจะต้องแก้ไขนะครับแนะนำว่าให้จดเอาไว้จดเอาไว้ก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่จดไว้นะครับแล้วก็ปิดเลยครับแล้วเราค่อยมาดูตอนเช้าอีกทีเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเรานอนไม่หลับเราจะเครียดกับไอ้ตัวปัญหางานเหล่านั้นนะครับแล้วก็ก่อนนอนกิจกรรมอะไรที่แบบเป็นพวกตื่นเต้นสยองขวัญเนี่ยครับพวกดูหนังฟังเพลงอะไรที่มันแบบตื่นเต้นอะไรต่างๆแบบนี้นะครับแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงเลยครับเพราะว่าจะกระตุ้นทำให้เรานอนไม่หลับนะครับให้เรามาอยู่กับตัวเองนะครับประมาณสามสิบนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะช่วยให้เราหลับได้ดีขึ้นแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับสรุปนะครับทำแค่สามอย่างนี้ก่อนนอนอายุจะยืนยาวนะครับมีอะไรบ้างครับข้อที่หนึ่งรับประทานอาหารเย็นให้เร็วขึ้นนะครับข้อที่สองจัดสิ่งแวดล้อมในห้องนอนให้เหมาะสมแก่การนอนและข้อที่สามนะครับทำสมาธิก่อนนอนนะครับแนะนำเลยครับลองนำไปทำกันดูครับรับรองเลยว่าจะนอนหลับได้สบายมากขึ้นนะครับนอนหลับได้ยาวมากขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและมีอายุที่ยืนยาวนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพในทุกๆวันครับตอนนี้หมอหมีมี ไลน์ Official แล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาได้เลยเพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย